อืมอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวน้องเวียนหัวน้องน้องเวียนหัว อ่า
เพราะก่อนในคลิปเนี่ยจะกวนๆกันด้วย
เออตอนนี้ก็เราก็อยู่กันที่ ซี เอ็น Wonderland นะ
ตลาดน้ำสำเพ็งสอง
สี่ สี่มุมเมือง
อ๋อ
อยู่สี่มุมเมืองนะนี่พี่ทัศน์จะมาเล่นตู้สองขาตู้ ยู เอฟ โอ
อ่า
คีบไข่กระชับปอง แล้วไข่นี่ไง
ไหนไข่ อ๋อ
แล้วไข่กระชับปองก็จะมีฉลากอยู่ไงเราจะได้อะไรนี่
อ่า นี่ lucky A
A แล้วก็ B แค่นี้มั้งหรือว่ายังไง
B เออแค่นี้แหละ มันคงจะเล่นไม่
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ
ได้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ซ่อนอยู่ด้วยเหรอ
อ่า
ต้องเรียกพี่ริวแล้วแหละ
เอ้ย
เออ
นี่นะไข่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
ใช่เราต้องเราต้องหยอดนี้แล้วป่ะ
เออ ใช่
ห้าเหรียญได้หกที
ใช่
หรอ
ถ้าเราหยอดห้าเหรียญจะได้หกครั้งแต่คราวนี้พี่ครับดูดิ
อืม
ดูขาอ่ะอธิบายขาดิขาญี่ปุ่นเป็นไง
นี่ขาญี่ปุ่นเหรอก็จะ
สองขา
เนียนๆขาวๆ
เอ้ย
ฮะ
ขาคีบ
อ๋อขาคีบขาคีบ ก็จะเป็นสองขาแล้วบานแล้วมียกขึ้นมาเพื่อให้อุ้มบานเลย
บานเลยเหรอ
ขาญี่ปุ่น
อ๋อ
ขาคีบญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้อันนี้ไว้เพื่ออุ้ม
อ่า เขาเรียกว่าขาบานตู้ขาบาน
ส่วนใหญ่ ฮะ
ขาจะบานบาน
เออขามันจะกว้างก็ได้ขากว้างก็ได้อะ ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะเอาไว้คีบพวกลูกปิงปอง
อืม
อะไรพวกนี้ในที่ญี่ปุ่น
นี่ญี่ปุ่นจะเอาไปขี้ลูกปิงปองนะ
ใช่แต่ที่นี่เขาคีบกาชาปอง
หลักๆเหมือนเทโรบะเลยไหม
คล้ายๆไม่เหมือนเท่าทีเดียว
อ่าใช่นี่นะ ลูกบอลเนี่ยมันก็จะคะเขาเลยนะพี่เช้าเนาะ
ใช่
หลายเลยโห
เขาไหนเขาไหนเขาไหน
ฮะ
เขาไหนเขาคนไหน
โอ้ เล่นเถอะ
ไม่เล่นกับผมเลยอ่ะ
เล่นเถอะ
โอเค
อ่ะ หยอดเลย ห้าเหรียญเลยเหรอ
สอง สาม สี่ ห้าโอ้เนี่ยได้หกเลยเห็นไหมจริง
จริง
โอเคมี
ก็จะมี ซ้ายก่อนหรือขึ้นก่อนวะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมปุ่ม <laughs> อันนี้มาเฉียงหรอผมเนี่ย
อ๋อ มันจะเลื่อนแบบนี้ไงนี่ไงมันจะเฉียงไปทางนี้
อ๋อเดี๋ยวลองกดดูก่อน เพราะปุ่มมันก็เลือนลางไปแล้ว
เออ
ตู้ก็เก่าไปนิดนึง
ตรงนี้กี่ปีเนี่ยคิดว่าน่าจะหลอกหกเจ็ดสิบเนาะ
โอ้ ล้านปีแสง
อ่ะลองดูนะอ่ะ
โอเค
ปุ่มแรกนะครับทุกคนอ่าโอเค
เอาไปซ้าย
ปุ่มแรกไปซ้ายนะอันนี้อันนี้เป็นอะไร
อะไรก็ต้องขึ้นดิ
อ๋อขึ้น
ขวาปึ๊บ
อะไรวะนะ ในนี้อาจจะมีกล่องอะไรเราก็ไม่รู้นะอ้าวเฮ้ย อ้าวซัดเงียบเลย
อืมโอเคโอเค
อันนี้คือทดลอง
ทดลอง
<laughs> หาเหลี่ยมหารูกันให้ดี เอาละครับคิดมากแล้ว
คิดเลยแหละต้องคิดเลยแหละ
ฮะ โอ้โหต้องคำนวณขาด้วยนะว่ามันจะลงมาตรงไหนนะ อ๋อ
โอ้ติดขาจะเอาลูกนั้นไงลูกใหญ่
อ๋อเฮ้ยพี่ชาร์ป
ว่า
เราเอาโดเรมี่ได้ปะ
อืมไม่ได้ สองขาใหญ่ด้วย
<laughs> อ๋อ หืม หืมหืมหืม
อ๋อต้องเข้าลงถึงพื้นด้วย
ใช่
ต้องลงถึงพื้นถึงจะได้นะ
เอาละครับ มีปัญหาแล้วครับทุกคน
ไม่ต้อง ต้องวางแผนต้องวางแผน
เหมือนแบทแมนเหรอ
ใช่
หืม เอาละครับลงแล้วทุกคน เฮ้ย
มา
โอ้ยมันแบบแบบประจับประจับประจับแบบแบบ
โอ้เบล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  มันจะประจัดตอนไปเย โอ้ขาก็สั่นใช้ได้อยู่นะเนี่ย
สั่นสั่น สั่นสู้อ่ะ
สู้ดิ
เอาได้สักลูกก่อนอะตอนเนี้ย เฮ้ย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 มาว่ะเอ้ยจิ้ม จะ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  เฮ้ย
ว้าว
คราวนี้แหละครับขากลับมันจะนิ่งพอไหม
นิ่ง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 ปั๊บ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  โปร
เฉียบ
เฉียบไหมเฉียบ เหลืออีกกี่ทีเหลือทีเดียว
อืมดีนะที่เรายังมีสำรองอีกทีเดียวนะ นั่นนะ
อ้าว
หาเลยหาเรดาร์ที่มันจุดลงได้เลยครับทุกคนดูพี่ชาร์ปไม่ธรรมดาจริงๆนี่ครับโอ้ยเสียววาบเลยครับทุกคน
ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาๆนะลูกๆเบาๆโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะมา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 จะ
โอเค
ไปดู
ห้าสิบแรก เราจะได้อะไร
แกะดูดิศูนย์อย่างเงี้ยน่าจะเป็นศูนย์เนี่ย
เอาลูกใหญ่ก่อนลูกใหญ่ก่อน
อืม เราก็ไม่รู้นะลูกใหญ่ก็ไม่แน่นะอาจจะได้ของเล็กลูกเล็กอาจจะได้ของใหญ่ เราจะแจ็คพอตแตกหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้ ข้างในนี้มันมีอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ยยิ้มเลยพี่ยับยิ้มเลย่
นี
เฮ้ยฝั่งโน้น
อ้าว อะไรวะ โอเค คืออะไร คืออะไรกติกาเราก็ไม่รู้คืออะไร
คีบได้แล้วนะแต่ทาย again
คือลองมาอีกครั้งเหรอ
ใช่ลองใหม่อีกครั้ง
อันนี้ไงเราถามพี่เขาได้อยู่
พี่ครับอันนี้ก็แปลว่าอะไรครับ
ครับ ลองมาอีกครั้งคือไม่ได้อะไรใช่ไหมอ๋อไม่ได้อะไร
ลองใหม่อีกครั้ง
ไปครับคืนครับ
Try again try again เหรอ
ใส่เกน
เออนี่ไง try again เอาเว้ย
เอาปุ๊บ
เฮ้ย มาว่ะ
ปึ๊บ ใช่ again
เอ อ เออโรลีไทยเรียบร้อยครับทุกคน
ต้องมีสักลูกนะ ผมว่ามันต้องมีสักลูกนะ
พี่วาฬมากนะครั้งหน้าดีกว่าตอนนี้พี่ชาร์ปเริ่มแค้นละ
หน้าเหรอ
อีพี
ใช่
ต่อไปเนี่ยพี่ชาร์ปจะต้องจัดแล้วนะไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
แป๊ดละ เออฮะ
อะไรอะไรมาแป๊ดภาษาอะไรของพี่วาฬแป๊ดแป๊ดเนี่ย เป็นช้างเหรอ
อ๋อ
เออ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไป อี พี ต่อไปกันเลยครับ
ทีต่อไปกันเลย
ทิ้งนี้เลย ไปพรุ่งนี้ไปไป
ไป ไปติดตามคลิปพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้า
ไป อ่าบางทีอาจจะเว้นนะสามเดือนอาจจะลงคลิป อี พี สองต่อเลย
อืมเร็วๆหน่อยก็ได้
อ๋อ
วะ